เดี๋ยวมันติดทัดไปอัพ
ค่ะ
ทำไอ้ทำเสร็จแล้วเนี่ย
สำหรับ แฟนคลับทุกๆท่านนะคะที่สั่งจองนะคะ วัตถุมงคลของ
ไปยัง
ไม่รับนะเอ่ย
อ๋อนี่ก็
มอเตอร์ไซค์ไปรับเนี่ยมาอาบน้ำบ้าน
เดี๋ยว เดี๋ยวคุณแม่จะไปรับ
ครับผม
อันนั้นอันนั้นเขาเลิกแล้วเตี่ย
ยังไม่เลิกแม่ครับนั่งอยู่
อ่าก็จะไปไปเลิกแล้วลูกจะไปไหนนั่น
ลูกว่าลูกจะไปรับนับเตยเมื่อกี้
อ๋อ เอา
เออ
ไป
มอเตอร์ไซค์ไปรับนี่เตี่ย
ครับผมว่าเอามาอาบน้ำอาบอะไรก่อนถึงจะให้เขาเข้าไปในบ้าน
ไป
เออเอาเอาไปทั้งนั้นนะเออเออ
เออก็ เออ ไปรับแล้ว
จ้ะแฟนคลับที่รักจ๋าสำหรับแฟนคลับที่สั่งจับ จับโทนมานะคะ สั่งวัตถุมงคลทุกอย่างมานะคะ ก็หกร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะไม่ว่าจะเป็นตะกรุดพ่อปู่ตะกรุดเล็กนะคะแล้วก็เหรียญพ่อปู่แล้วก็ท่านท้าวเวสสุวรรณแล้วก็จับโทนนะคะก็จะมีตะกรุดใหญ่ที่คาดเอวนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท กับกระเป๋านะคะ กระเป๋าสะพายกระเป๋าสตังค์ สองอันนะคะกระเป๋าสะพายกับกระเป๋าสตังค์นะก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ยังพอมีนะคะแล้วก็แฟนคลับหลายๆท่านเลยนะคะบอกว่าไม่รู้จักหมายเลขบัญชีหมายเลขบัญชีศูนย์ ศูนย์ หกไปช้าๆนะหนึ่ง เจ็ด สี่ แปด เก้า สี่ หกธนาคารกสิกรไทยนะคะกสิกรไทย ภัทราพรรุ่งพรเทวีนะคะแฟนคลับที่รักทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้สาวดำก็จะออกไปนาสักนิดนึงนะคะออกไปนาสักนิดนึงนะคะ แล้วก็คงจะต้องเอา กล้องติดไว้หน้ารถอย่างนี้นะคะเพราะสาวดำออกไปไม่นานนะคะออกไปไม่นานนะคะแล้วก็สำหรับ ตะเกียง ปู่องค์อาจย่าดอกไม้นะคะพ่อปู่พ่อปู่ก็บอกมาว่าให้สาวดำรีบทำรีบทำสถานที่ให้ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ซึ่ง พ่อปู่ก็บอกว่าได้มาท่านได้มามาคุยกันแล้วนะคะท่านได้มาคุยกันแล้วเพราะตรงนี้จะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมนะคะแล้วก็ อย่าลืมนะคะ หญ้าทับทิมหญ้าตะเคียนทับทิมให้เจ็ด ห้าสี่นะคะ แล้วก็ปู่องค์อาจนะคะปู่องค์อาจหญ้าดอกไม้นะคะ ปู่องค์อาจหญ้าดอกไม้ ให้หนึ่ง ให้ห้าสี่หนึ่งนะคะ ห้าสี่หนึ่งปู่องค์อาจหญ้าดอกไม้ห้าสี่หนึ่งนะคะห้าสี่หนึ่งนะคะ ตัวเดียวค่ะงวดนี้ตัวเดียวนะคะสำหรับปู่องค์อาจให้ย่าตะเคียน ทับทิม นะคะให้เจ็ดห้าสี่นะคะ แล้วตอนนี้สาวดำก็จะมาดูคนงานที่เขาถากหญ้านะคะถากหญ้าออกจากทุเรียนนะคะ ค่ะ ก็ สาวดำก็เลยจะออกมาดูเขานะคะว่าเขา ไอ้นั่นกันแล้วนะคะ ค่ะ ก็แฟนคลับก็เห็นแล้วนะเออเดี๋ยวไปจอดที่ร่มจ้ะ วันนี้เขาเลิกกันแล้วเหรอ เขาจะเขาจะเลิกกันขนาดนี้ทุกทุกบ้านทุกที่ใช่ไหม
สามโมงก็มานั่งพักแล้วก็กลับบ้านกันเนาะ
อ๋อ อ๋อ
เลิกกันเลย
เลิกแล้วเหรอ
ยัง
เลิกแล้วเตี่ย
ยังครับ
อ๋อ มาให้เขาไปทำนั่นก็จะได้เอาตังค์ให้
ครับ
ด้านไหนอ๋อ
เดี๋ยวผมจะไปธุระพี่น้องมาบ้านในบ้านนะ
อ๋อแล้วอะไรทั้งหมดยังไงค่อยมาเคลียร์กับคุณป้านะ
ฮะ
มาเคลียร์เลยเคลียร์เลยคุณป้าจะออกไปธุระหรือค่อยก็ค่อยมางั้นน่ะ
ญาตินี่ก็ได้เดี๋ยวนี้ก็ได้ครับ
อ่าคุณป้าจะออกไปกดตังค์พอดีว่าตังค์เหลือเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยเข้ามาเข้ามาเคลียร์กับคุณป้านะ ตังตังเหลือเท่าไหร่จ้าที่จะให้เขาอ่ะ
สองพันสี่
ไม่ใช่อันนี้อันนี้คุณป้ามีจะให้อยู่แต่พูดถึงอันนู้นน่ะ
ปุ๋ยปุ๋ย
ไหน
ไอไอขี้วานน่ะนะ
จะจ่ายเรียบร้อยแล้วนี่
อ๋อแล้วมีค้างไหมคุณป้าถามว่ามีค้างอะไรไหม
ว่าข้างดอก
แล้วพอพอดีไหมหรือหรือพอใช้ไหมน่ะ
พอเศษตัวห้าสิบบาท
อ๋อ ฮะ
เศษตัวห้าสิบบาท
<laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยออกมาคุณป้าอยู่นี่แหละ ออกมาเดี๋ยวคุณป้าจะดูว่าตังพอก็เอาไปจ่ายเขาเลย
ครับ
อ่าเดี๋ยวคุณป้าจะให้กับทิศนั่นแหละนะ
ครับ
โอเคจ้ะโอเคจ้ะ ค่ะแฟนคลับที่รักจ๋านี่คือสาวดำจ้างเขามาทำหญ้านะคะเออจอดตรงนี้แหละจอดตรงนี้เออจอดตรงนี้ไม่ต้องออกไปนู่นเออจอดตรงนี้แหละจ้ะ นะคะก็จ้างเข้ามาทำหญ้าทุเรียนนะคะ ทุกทุกท่านเลยนะคะเดี๋ยวสาวดำก็จะดูก่อนว่า นั่นแหละนะโต้นแม่ดูก่อนว่า เมื่อเช้านี้อันกดตังมาแล้วแล้วไอ้ใส่กระเป๋ากางเกงตัวนี้แหละแล้วเงินหลุด
อืม
เงินหลุดกันเนี่ยเนี่ยเป๋ากับเนี่ยมันลื่นๆหน่อยเดียวนี่เนี่ย
มันไม่มีชิปดิ
บ่ไม่มีซิป
โอ้กระเป๋าเลย
มันเนี่ยอัน หมื่น
อยู่บ้านเขาก็เก็บได้เงินแบบมันพันใส่กางเกงหรือขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
อืม
พันใส่กันเนี่ยพี่ก้าวคันนั้นสวนมาผมสวนไปเอาผมก็เห็นมันก็เห็นมันจอดก่อนเนาะมันอยู่ฝั่งนู้น
<laughs> จ้ะ ก็เลยว่าไอ้ มันมีพอให้เขาบอกก็เลยว่าเอ๊ะ ก็เราว่าเรากดมานั่นอยู่ว่าไปไปใส่บาตรแล้วไป ที่ มันลื่นไงลื่นกางเกงลื่นไม่อันนี้มันมีแต่ไอ้นั่น
สี่
จะเอาไว้ให้อ่าที่ก้อนนะให้เขาอันนี้จะเตรียมไว้ให้พ่อปู่ อันเนี้ยนี่แบงค์เศษที่แบงค์พันแบงค์จะเก็บเก็บแบงค์ยี่สิบก็จะเก็บไว้ให้พ่อปู่ไปถวายพ่อปู่ให้พ่อปู่นะ แจกทานไง ถวายพ่อปู่
โอ้ก็
<laughs> อันนี้
ตังก็แลกเซเว่นแลกปั๊มน้ำมันไปเรื่อยๆมันก็
ก็นั่นน่ะสินั่นแล้วแต่นี่มันไม่ได้มันมีแต่แบงค์ก็ยังนั่นอยู่เนี่ยว่า นั่งนึกอยู่เอาเอาตังไปวางไว้ตรงไหนเนี่ย เอาตังไปวางไว้ตรงไหน อ่ะถือไว้ก่อนที่คุณป้าหาหน่อยดิ มันมันมีอยู่นะ อืม มีอยู่เดี๋ยวหาอีกก่อน เนี่ยกำลังกำลังนั่งคิดว่าเอ้า ตังตังหมื่นกว่าบาทแบบอยู่ไหนทีนี้เนี่ยก็จะนั่งคิดอยู่เนี่ย เมื่อเช้านี้หล่นก็ได้คืนแล้วมันลื่นกระเป๋า อืม อืม โอ้นี่ไงอ๋อ หลายกระเป๋า <laughs> เอาแล้วนะ มานี่ อืมแบงค์ห้าสองพันสองพันโอ้พอดีเอาไว้ให้กับที่ก้อนเออไว้ที่ก้อน เราก็ไปกดใหม่
และนี่แกใช้ยังไงล่ะ
เอาอันนั้นเดี๋ยวคุณป้าจัดการให้ก็มันอันนี้อันนี้เอาให้จ่ายในเขาก่อนนะเดี๋ยวเพิ่งให้ที่ก้อนมาก่อนนะคุณป้าเดินไป นั่นเดี๋ยวให้เขาทำตรงนั้นแหละก็คงจะเสร็จตรงนั้นแหละประมาณเลยนะ
ก็เขาเก็บ
ไอ้ไอ้นนก็จะได้จ้างเขามาก็ต้องได้ฟื้น
แล้วว่า
อ่า
มันเลิกห้าโมงเหรอ
เขาเรียกห้าโมงสิ
ถ้าห้าโมงก็ตรงทางนั้นก็คงคงทำไม่จดกันนั่นเหรอ
อ่าก็ก็คงจะทำไปตรงนู้นแหละ อืม
ก็ไปถึงไปทักทายปลาใส่
คุณป้ามาแล้วมาทักทายแล้วมาคุยเล่นกับเขาแล้วเมื่อเช้านี่ อันเนี้ยก็คือไอ้ เนี่ย ก็คือมันต้องจ้างเขามาฟื้นดินอีกนะแบบพวกเนี้ย ต้องฟื้นดินถ้าไม่ฟื้นดินก็ดินมันก็แข็งใช่ไหมล่ะ ถ้าไม่ฟื้นดินดินก็แข็งไงก็คือต้องฟื้นทีเนี้ยต้องฟื้นดินแล้วฟื้นเป็นหน้า ฟื้นเป็นหน้าเพื่อที่จะเอาไอ้เนี่ยใส่ บริเวณรอบรอบคือคือรอบกว้างๆรอบห่างๆเนี่ย
พื้นก็คือต้องเท ฝุ่นก่อน
ฮะ
เทฝุ่นยายยายยายมันทั่วแล้วก็ขุดฟื้นทุบทุบมันจะได้ทับปุ๋ย
แม่นปะ
ถ้าเราไปฟื้นแล้วมาใส่ปุ๋ยมาเขี่ยที่หลังมันหลายขั้นตอน
อ๋อ อ๋อเออเออเธอว่างั้นก็หมายความว่าเอาเอาเอาไอเนี่ยเทก่อนไม่ใช่โรยละเทเป็นกองกองเลยเนี่ย
โรยก่อน กับโรย ก็นั่นก็เทไอ้ไม่ที่เขาบอกจก
เออเป็นกองเล็กๆนะ เออ
ขยายศาสตร์ทางโน้นศาสตร์ทางนี้เวลาฟื้นมันก็จะเป็นหน้าไปเลย
นั่น นั่นแหละแล้วเธอต้องมาเนี่ยแล้วผู้หญิงก็จะทำได้เหรอคุณป้าวะ
โอ้ยทุกวันมีแต่ผู้หญิงทำผู้ชายเขาไปทำก่อสร้างทำไม้ทำอะไรทุกวัน
ที่ อ๋อ เดี๋ยวเขาก็ทำมันทำช้าๆเอ้ยทำสำนั้นมันขาดอยู่ตี
เออเขาก็
ถ้า
เขาก็ทำแค่นั้นแหละมันไม่ใช่แบบ เราทำเองเนาะเราทำเองเรายังลากตวดตวดตวดอันนี้เขาก็ทำไปอย่างนี้แหละเพราะว่าทำเร็วมันเหนื่อย
เออ อ๋อเขาเคยทำอย่างนี้เนาะ
เคยทำอย่างนี้ถ้าทำเร็วน่ะมันเหนื่อย
<laughs> ไม่เขาเขาทำถากลงไม่ลึกอะใช่ไหมล่ะอ๋อ
นั่นแหละเอาหัวหญ้าออกคนคาดก็คาด
อ๋อ
คน กองกองไว้เวลาเราจะสุมหรือจะทำปุ๋ยก็ได้ก็แล้วแต่
อ๋อจ้ะ แฟนคลับที่รักจ๋าอย่าลืมนะคะสำหรับตัวเลขนะคะตัวเลขของย่าทับทิมย่าตะเคียนทับทิมนะคะให้เจ็ดห้าสี่ ปู่องค์อาจนะคะปู่องค์อาจให้ห้า สี่หนึ่งนะคะ นะคะห้าสี่หนึ่งนะคะแฟนคลับที่รักทุกท่าน แล้วก็ เอ่อ ของอ่าเจี๊ยบ ร้านเจี๊ยบผลไม้นะคะ ร้านเจี๊ยบผลไม้ อันนี้ให้มา ให้สาวดำมา ห้า สี่ศูนย์ ห้าสี่ศูนย์นะคะของเจี๊ยบผลไม้เมื่อเช้านี้สาวดำไปใส่บาตรตอนเช้านะคะ แล้วก็ไปปล่อยปลาเสร็จกลับมาก็มาแวะมาแวะที่ มาแวะที่อ่า ร้านเจี๊ยบผลไม้ ให้มาห้าสี่ศูนย์นะคะให้ห้าสี่ศูนย์ เออสาวดำก็เออห้าสี่ศูนย์นี่ก็สวยนะแล้วก็ให้มาสองหางก็ให้ห้าสี่ศูนย์แล้วก็ให้ ห้า อันนี้เรียกอะไรเนี่ย ห้า เจ็ด ห้าเจ็ดศูนย์ห้าสี่ศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์นั่นคือของร้านเจี๊ยบผลไม้นะคะ แล้วก็ส่วน ของ พ่อปู่องค์อาจงวดนี้ให้ให้หางเดียวนะคะปู่องค์อาจให้หางเดียวเลยค่ะให้หางเดียวเลยค่ะห้าสี่หนึ่งนะคะ ไหนละตรงเนี้ย อ่า ห้าสี่หนึ่งเนาะ อ่าเรียบร้อย นะคะแฟนคลับที่รักทุกท่านเนาะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันเนาะของพ่อปู่เราก็รอค่ะท่านผู้ชมพรุ่งนี้ก็วันที่ยี่สิบหกละ นะคะ พรุ่งนี้วันที่ยี่สิบหกแล้วนะคะ อืม อ๋อ นะคะ อันนี้ แบบนี้นะคะพ่อปู่บอกว่า นี่นะคะคือจับโทนของสาวดำนะคะนี่มีแบงค์พันอยู่ในนี้นะคะแล้วก็เหลืออยู่หกเส้น นะคะมีแบงค์พันอยู่ในนี้ที่ท่านเสกท่านท่านปลุกเสกแล้วนี่คือสร้อยสแตนเลส สองพันห้าร้อย บาทนะคะหรือเหลืออยู่เจ็ดเส้น เมื่อเหลือแปดเมื่อกี้นี่แฟนคลับ อ่าสั่ง ก็เลยเข้าไปส่งแล้วนะคะวันนี้นะคะนี่ค่ะ อ่าแฟนคลับเห็นแล้วนะคะเออนี่นะคะสาวดำก็ให้ท่านดูตามนี้นะคะ เนี่ยค่ะก็คือจับโทนที่แบบมีแบงค์พัน นะคะแล้วก็เป็นสร้อยสแตนเลสเหลืออยู่เจ็ดเส้นเท่านั้นค่ะ สองพันห้าร้อย บาทก็คือมีแบงค์พันที่ท่านปลุกเสกแล้วไว้ในนี้พ่อปู่สั่งนักหนาเลยนะคะว่าให้ญาติพี่น้องมีติดตัวไว้ทุกคน แล้วก็ที่เหลือก็ให้ให้แฟนคลับบูชาไปเหลืออยู่เจ็ดเส้นเท่านั้น สองพัน ห้าร้อย บาทก็คือมีแบงค์พันอยู่ในนี้แล้ว ซึ่งพ่อปู่ศรีสุโธนะครับพ่อปู่ลงร่าง ประทับร่างพระอาจารย์แล้วท่านจับ ไปนะคะแล้วท่านก็บอกว่าสุดยอดเลยนะคะเพราะว่า เป็นเป็นจับโทนที่เป็นที่ท่านดูดซับเรียกทรัพย์นี่พ่อพ่อปู่พูดอย่างนี้เลยค่ะบอกว่าสาวดำเอามีไว้นี่สุดยอดเลยนะคะเพราะว่าเป็นปลุกเสกแล้วและมีแบงค์พันอยู่ในในในจับโทนด้วยนะคะ อ่าแฟนคลับอยากได้ก็จองมาเลยค่ะสองพันห้าบอกว่าบอกว่าเอาจับโทนแบบมีสร้อย จับโทนแบบมีสร้อยคือมีคือมีแบงค์พันติดอยู่แล้วนะคะเหลืออยู่เหลืออยู่เจ็ดเส้น นะคะท่านท่านโอนมาเลยแล้วก็ ส่ง เอ่อที่อยู่พร้อมรหัสไปรษณีย์มาเลยแล้วก็พิมพ์ด้วยนะคะว่า จับโทนแบบมีสร้อยนะคะนี่นะคะ เนาะสวยอันเนี้ยเนาะเหลืออยู่เจ็ดอันเอง มีญาติพี่น้องเราได้หมดทุกคนหรือยัง โอเคจ้ะขอทุกทุกท่านโชคดีนะคะ อืมอันนี้ ได้หมดทุกคน นะอันนี้พี่น้องได้หมดทุกคนหรือยังเนี่ยจับโทนเนี่ยจับโทนแบบมีสร้อยอ่ะ ได้ไหมสาม สี่ห้าโอเคจ้า